สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้นะคะ พลังงานตรงกับเรื่องราวของตัวเองเพื่อนๆก็อาจจะนำคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเนี่ยก็สามารถรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่ Hierophant ค่ะ 2 เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ 9 ดาบนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะเรารู้สึกว่าคุณนะคะมันมีในเรื่องของเรื่องราวค่ะที่ต้องคิดหรือว่ามีเรื่องราวที่มีความกังวลนะคะ หรือมีมุมมองที่มันอาจจะเป็นมุมมองลบนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะดึงในเรื่องราวของความเป็นจริง เหตุผล สัจธรรมชีวิตเข้ามาใช้ในการแก้ไขหรือว่าใช้ในเป็นมุมมองนะคะ ในการมองปัญหานั้นๆทำให้มันรู้สึกว่าเราสามารถที่จะปล่อยวางได้มากขึ้น รู้สึกว่าเราสามารถที่จะสงบกับปัญหานั้นๆได้ หรือความรู้สึกที่มันฟุ้งซ่านอยู่ในใจนะคะ มีไพ่2เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นถึงการที่พยายามเรียกว่าจัดสมดุล หาสมดุลต่างๆ หา balance ให้กับตัวเอง การจัดลำดับความสำคัญในชีวิต อะไรหลาย ๆ อย่างให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัว พยายามที่จะให้ชีวิตมัน flow ไปข้างหน้าได้แบบไม่สะดุดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพิ่มเติมนะ ขอดูพลังงานของคนเก่าๆชาวธาตุน้ำหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ คนที่เขาทักคุณมานะคะ มีไพ่ Six of Swords นะคะ 6 ดาบค่ะ 9 เหรียญค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นไพ่4ดาบนะคะ มันเห็นถึงพลังงานการพัก การหยุดนิ่งนะคะ การที่เขาอาจจะไป healing เยียวยาตัวเองนะคะ แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้านะ ในเส้นทางที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะ มีความหวังเกิดขึ้นนะเนาะ ทีนี้เนี่ย 9 เหรียญขึ้นมา มันก็มองว่าเขาค่อนข้าง happy แหละกับตัวเองในรูปแบบที่อาจจะมีหรือไม่มีความรักก็ได้ เพราะรู้สึกว่าการที่การงาน การเงินหรือสิ่งต่างๆ ที่เป็นความมั่นคงในชีวิตมันมีความพร้อม มีความมั่นคงแล้วอะ เรื่องราวที่ขาดไปคือ 1 เหรียญในเรื่องราวของความรักการเติมเต็มความรู้สึกอะมันอาจจะไม่ได้สำคัญมากเท่ากับเรื่องปากท้องหรือเรื่องชีวิตประจำวันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้นะ ชาวธาตุน้ำ มีไพ่10ดาบอะจ้ะ โอ้โห Queen of Swords นะคะ แล้วก็ The Star นะคะ เห็นถึงอารมณ์ความเจ็บ ความรู้สึกที่มันมีความหนักหน่วง หรือการ recovery การฟื้นฟูตัวเองนะคะ เขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเหมือนกับ เขามีความรู้สึกว่าเหมือน ตัวคุณน่ะค่ะในการตัดสินใจในการจบความสัมพันธ์หรือในการเดินออกจากความสัมพันธ์หรือเป็นการที่เราจบ การที่เราหันหลังให้กันเนี่ยค่ะคุณเป็นคนทำอะไรทำจริงอะในช่วงเวลานี้คุณอาจจะนิ่งมากหรือว่าทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเอาจริงจริงๆไม่ได้มีการวนกลับหรือไม่ได้มีการทักทายมาหาเขาอะค่ะเขาก็เลยมีการทักมาหาคุณเนี่ยแหละคือเขาเห็นว่าตัวคุณน่าจะค่อนข้างมีความโดดเด่นหรือว่ามีความน่าสนใจในช่วงเวลานี้นะคะมีเสน่ห์แล้วก็ดูแล้วเป็นที่จับตาของหลายๆคนนะคะในช่วงเวลานี้มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุน้ำนะคะ โอเค Six of Wands ไพ่1ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่4ถ้วยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณนะคะเหมือนกับ เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้เป็นอะไรที่ไปสู่เป้าหมายของตัวเองได้แล้ว เห็นถึงความรู้สึกเขาที่อยากวนกลับหรืออยากเริ่มต้นใหม่อะไรอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็มีพลังงานของการที่แบบคุณเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะเพิกเฉยอาจจะละเลยในความรู้สึกของเขาแล้วก็ได้ในช่วงเวลานี้หรือว่าเขาอาจจะเห็นว่าคุณมี option มี choice มีตัวเลือกแต่คุณน่าจะยังไม่ได้เลือก choice นั้นๆที่เข้ามานะคะมาเดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ The Emperor นะคะ มีไพ่2ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่5เหรียญนะคะมนมองว่านะคะในตอนนี้เนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยเขายังเห็นในเรื่องของการเป็น partner การเป็นคนที่เราสามารถคุยกันได้หลากหลายเรื่องอะนะคะ มีมุมมองมีอะไรหลายอย่างที่มันอาจจะคลิกกันได้แต่ตัวเขามันมีความรู้สึกขาดหายอะไรไปเพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีการติดต่อหรือไม่ได้มี connection กันนะคะ ทำให้ความรู้สึกเขาในตอนนี้มันเหมือนคนที่ไม่ได้รับการเติมเต็มมันเหมือนขาดหายอะไรบางอย่างมันมีความเหงาๆมีความเศร้าๆเกิดขึ้นนะเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปในแบบที่เขาต้องการแต่ณตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนคนนี้นะเหตุผลที่เขาทักคุณมาเพราะอะไรเอ่ย The Lovers ขึ้นมาค่ะชาวธาตุน้ำ Page of Cups เด็กถือถ้วยแล้วก็10ถ้วยนะคะชัดเจนนะทุกคน คนคนนี้นะเขาทักชาวธาตุน้ำมาเนี่ยเพราะอย่างในตอนแรกเลยมันรู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปรู้สึกได้ถึงความรักที่มัน อาจจะไม่เหมือนเดิมไม่ได้รับการเติมเต็มเหมือนเดิมเขาอาจจะไปเจอใครหรือว่าอาจจะใช้ชีวิตโสดหรือยังไงก็แล้วแต่แต่รู้สึกว่ามันไม่มีใครที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้ความอบอุ่นให้ความรู้สึกความผูกพันความเป็นครอบครัวเหมือนกันกับคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ที่ทักมาเพราะอยากเริ่มต้นอยากที่จะ เรียกว่าได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าได้พูดคุย หรือเป็นโอกาสเป็น choice เป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์สักอีกครั้งหนึ่งจะได้ไหมประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมนะคะไพ่ออกมาชัดอยู่เหมือนกันนะ สาเหตุที่เขาทักชาวธาตุน้ำมานะคะ คนเก่าของคุณเนี่ย Knight of Swords นะคะ มนว่าเขาอยากเคลียร์ปัญหาแล้วก็อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในจุดที่โอเค อยู่ในจุดที่มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นค่ะ เขาอยาก celebrate อยาก รู้สึกว่าเขาเห็นถึงอนาคต เห็นถึงความมั่นคงที่จะ เกิดขึ้นเลย กับเรื่องของตัวคุณตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีภาพนั้นขึ้นมาเลยนะในหัวของเขาเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู outcome นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอดู outcome หน่อยนะคะ มีไพ่ Six of Swords นะคะ The Hermit ค่ะ แล้วก็มีไพ่7ถ้วยนะคะ มนมองว่าก็มีการเปิดโอกาสอาจจะเป็น choice เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มันเหมือนมีการสามารถที่จะไปต่อได้แหละ แต่ว่ารู้สึกว่าคุณกับเขาต่างคนก็ต่างให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน คือยังมีความเป็นตัวเองสูง ยังโฟกัสที่ตัวเอง ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมือนกับจะมา commitment อะไรกันนะคะ ในช่วงระยะเวลาเร็วๆนี้ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ขอดู outcome เพิ่มเติมนิดนึงนะ แนวโน้มนะคะ King of Fire The Emperor ค่ะ แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญนะคะ อยู่ในจุดที่เก็บความรู้สึกเหมือนกันนะคะ คิดพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ดำเนินหน้าไปตามเรียกว่า เป้าหมายชีวิตของ แต่ละคนน่ะ ในการจัดการในการที่จะ control ความสัมพันธ์อะไรต่างๆอะค่ะ มนรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำอาจจะ control ความสัมพันธ์นี้ได้ให้มันอยู่ในจุดที่ เรารู้สึกว่าเราโอเค อาจจะไม่ได้มี commitment ในทันที อาจจะเป็นการให้โอกาส แต่ว่าเป็นการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ไปด้วย เป้าหมายหรือแรงบันดาลใจต่างๆ ที่อาจจะมีร่วมกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะ แปะไม้เท้าขึ้นมานะคะ Queen of Air นะคะ หลายๆอย่างจะต้องทำให้มันมีความชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับ การตัดสินใจต่างๆนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณประเมินดูสถานการณ์เตรียมความพร้อมตัวเองได้เลยนะคะ ทำตัวเองให้แข็งแรง หรือว่าคอยประเมินดูก็ได้ว่าเขามาในรูปแบบไหนมายังไง หรือว่าการติดต่อสื่อสารมาจะ เป็นในรูปแบบที่คุณต้องการไหมนะคะ มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาเนาะ เหมือนกับว่าเร็วๆนี้คุณก็จะได้รับการติดต่อสื่อสาร หรือว่าได้รับการ connection อะไรบางอย่าง ได้รับข่าวคราวที่คุณรอคอยอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเราขอดูกันหน่อยว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำอีกนะ Seven of Fire นะคะ มันมีความยาก มีความท้าทายเหมือนกันเนาะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในกว่าเราที่จะสามารถ commitment ได้ แต่ก็เห็นถึงพลังงานการที่สามารถพูดคุยกันเป็น partner กันได้นะคะ หลายๆอย่างนะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น หรือว่าเรื่องราวบางจุดที่คุณไม่อยากจะโฟกัสนะคะ ก็แนะนำว่าไม่ต้องไปโฟกัสก็ได้ คือมันมีเรื่องที่คุณต้องทำอีกเยอะแยะเลย โฟกัสเฉพาะจุดที่คุณรู้สึกว่าสามารถที่จะเรียกว่าเชื่อมต่อหรือลิงก์กันได้เท่านั้นก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นลัคนาราศีอะไรได้บ้างนะ มีชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็ชาวราศีเมษนะคะ มาดู Healing Message กันนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ Harmony นะคะ Dreams ใครที่มีเป้าหมายอยู่ในตอนนี้นะคะมนแนะนำว่าเดินหน้าทำตามเป้าหมายได้เลยนะคะ หลายๆอย่างนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ค่ะ มันเป็น step แรกของความสำเร็จ หรือมันเป็นเรียกว่าเป็นก้าวแรกที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ในตอนนี้ไม่ว่าเป้าหมายอะไรก็ตามนะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ